ที่หนึ่งครับคู่ระหว่างเงาพระจันทร์ลูกทองดินกับเซฟกี้วีนัมมวยไทย เริ่มมาแล้วยกที่หนึ่งเงาพระจันทร์ออกแข้งขวา ตั้งเซฟกี้พยายามจะต่อยครับ นี่ครับกาดซ้ายเจอกาดขวาครับวันนี้ เอาแล้วเซฟกี้พยายามฮุกครับ จันทร์สืบเข้าไปที เซฟกี้จะต่อยหนึ่งสองไม่โดนครับสวนแข้งขวามาครับจันทร์ เซฟกี้เดินเข้าหาเดินเข้าหาแล้วดูบวกขวากูรัดเข้าในแล้วยังไงจะตีกรรมการแยกออกมาก่อนครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เซฟกี้ขยับเข้าหาเงาจันทร์เตะขวาอู้หลุดไป ตั้งตั้งครับเซฟกี้หูเข้าไปต่อยโอ้ยเงาจันทร์ตี กดลงมาเงาจันทร์ศอกโอ้ย ครับเซฟกี้ ยังไงครับตอนนี้เซฟกี้สืบเข้าไป เออสืบไปโหต่อยหนึ่งสองยังไม่เป็นไรครับโอ้โหเงาจันทร์ ร่างกายไม่ดีเนี่ยอาจจะร่วงไปครับ เงาจันทร์เสือเข้ามาโหเซฟกี้ยันสองแทงเข่า ตีเงาจันทร์ตีเข้าในแล้วตี แยกออกมาครับ ตั้งไว้แล้วยังไงต่อยหนึ่งสองไม่โดนนะโอ้โหเข้าในอีกแล้วครับแล้วสับ กรรมการแยกออกมาครับ มากลางเวทีครับตอนนี้ เงาจันทร์ขยับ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 โอ้กี้แต่ซ้ายโอ้เงาจันทร์เตะสวนขวา แล้วเซฟกี้สืบเข้ามาต่อยโอ้โหบวกบวกบวกขวาโอ้ย ต่อยครับหนึ่งสองโอ้โหเข้านาตี ตีตีโอ้ย เงาพระจันทร์ตอนนี้ได้เปรียบครับวงในนี่เซฟกี้เหมือนจะไม่สู้ครับ แล้วเตะขวาไปหลุด เซฟกี้เดินเข้ามาจะทำยังไงครับเงาจันทร์ต่อยขวาออก เซฟกี้ต่อยหนึ่งสองซ้ายครับไม่โดนไปโอ้โหหมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองครับคู่รังเซฟกี้วีนัมมวยไทยกับเงาพระจันทร์ลูกซองดิน ยกแรกนี่ทางด้านเป็นเงาพระจันทร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป เก้าต่อสิบทั้งสามเสียงครับยกที่สองเข้ามาแล้ว เซฟกี้จะสืบเข้าหรือเปล่าครับโยกยึกยักยึกยักต่างคนต่างไม่เดินเงาพระจันทร์จะสืบเข้าไป แล้วยังไงครับโยกโอ้โหเซฟกี้ออกแข้งซ้ายเงาพระจันทร์จะจิ้มขวาไม่ถึงโอ้แล้วต่อยบวกกันครับเอาแล้วเข้าในตี เซฟกี้พยายามต่อยซ้ายแต่ยังไม่โดนครับวันนี้หมัดซ้ายยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ เงาพระจันทร์โอ้โหต่อยตีนขวาเซฟกี้พยายามจะต่อยซ้ายครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ แล้วโอ้โหต่อยหนึ่งสองเงาพระจันทร์เดินแล้วครับเงาพระจันทร์เซฟกี้เตะซ้ายติดบังโอ้เจ้าฮุกขวาไม่โดนครับเงาพระจันทร์ออกแข้งขวา แล้วเซฟกี้ต่อยซ้ายล่างเงาพระจันทร์เดินเข้าหาบ้างแล้วโอ้โหเข้าในแล้วยังไงอาจารย์เซฟกี้โหนไว้โอ้โห องค์การแยกออกมาครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ เซฟกี้เสิร์ฟเถิบเข้ามากระเถิบเข้ามาแล้วยังไงแย็บเงาพระจันทร์แย็บออกโอ้โหต่อยเตะแข้งขวาจะต่อยซ้ายเจอแข้งขวาโอ้ต่อยหนึ่งสองแล้วครับเซฟกี้ เตะซ้ายโอ้โห เงาพระจันทร์ เงาพระจันทร์เดินเข้าไป เงาพระจันทร์เดินเข้าไปแล้ว เซฟกี้เตะโอ้ยโดนหมัดร่วงแล้วโอ้ย เสียหายหลายแสนครับลูกนี้เซฟกี้ จะเตะซ้ายแล้วโดนขวาสวนเข้ามาครับกิ้งเลยครับ แล้วยังไงเซฟกี้ถึงเข้าไปโดนเตะขวา แล้วยังไงครับ โอ้โดนแทง เอาวงในแล้วกรรมการแยกออกมาครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงปลายยกสองครับ เซฟกี้ขยับเข้าหาบ้างครับช็อตเมื่อกี้นี่โอ้ชี้จะขาดหรือเปล่าครับ เซฟกี้เดินเข้าหาโอ้โหเตะล่างเงาพระจันทร์ต่อหนึ่งสองไม่โดน เซฟกี้ถอยมาตั้งหลักแล้วจะขยับเข้าหาหรือไม่เซฟกี้วนออกข้างครับ เงาพระจันทร์นี่ขยับเข้าหาแล้วออกแข้งขวาโอ้โห เงาพระจันทร์จะทำยังไงครับตอนนี้โอ้โดนเตะซ้ายโอ้ย โดนต่อยซ้ายเมื่อกี้ครับเกือบโดนยกที่สองครับยกที่สามครับคู่หวังเงาพระจันทร์ลูกแถวนี้กับเซฟกี้วีน่ามวยไทยครับยกที่ยกที่แล้วนี่เป็นทางด้านเงาพระจันทร์ครับเป็นฝ่ายชนะทั้งสามเสียงเลยครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่ยี่สิบต่อสิบแปดคะแนนครับทางด้านเงาพระจันทร์เป็นฝ่ายนำ สองยกยกสุดท้ายครับมาแล้วเซฟกี้ต้องเดินบ้างแล้วครับ ต้องหวังนับคืนบ้างครับแต่ว่าจะทำไงครับเซฟกี้เวลายังพอเหลืออยู่ครับ แล้วเซฟกี้ขยับเข้ามาแล้วโอ้จะต่อยซ้ายจะต่อยล่างครับต่อยยังไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ แล้วเซฟกี้จะเข้ามาต่อยโอ้ยโดนโดนโอ้เงาพระจันทร์โดนบ้างครับ โอ้โหเงาพระจันทร์ก็โดนครับแต่ว่ายัง โอ้โหถือว่าร่างกายดีมากครับเงาพระจันทร์ไฟนี้ โดนเท่าไหร่ก็ไม่มีอาการได้เห็นนะโอ้โหจะศอกกลับครับเซฟกี้ไม่โดนครับ เงาพระจันทร์สืบเข้าไปแล้วเซฟกี้จะต่อยซ้ายเข้าในตีครับจะตีคาไว้วู้ ตีคาไว้ครับ เซฟกี้จะทำยังไงครับอึดอัดไปหมดเลยครับตอนนี้ จะทำยังไงครับ กี้ต่อยซ้ายไม่โดนครับแล้วเข้าในครับโอ้โห กรรมการแยกออกมาครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและช่องยูทูบ
เงาพระจันทร์จะทำยังไงครับเซฟกี้จะเดินเข้าหา
เซฟกี้วีน่ามวยไทยนะคะชก
เซฟกี้เตะซ้ายโอ้โหล่วงไปครับ ตรงนี้นี่โอ้โหแทบจะไม่มีช่องแล้วโอ้โหต่อยโอ้โหบวกแล้วโอ้ยโอ้โหโดนบวกกันบ้างครับเซฟกี้จะต่อยหมัดเขาโอ้ยล้มไปทั้งคู่ครับ โอ้ย นี่เรียกเสียงฮือฮา ตอนนี้เรียกเสียงฮือฮาครับ เอาละครับแล้วจะทำยังไงเซฟกี้ช่วงปลายยกครับ จะต่อยซ้ายโอ้ไม่โดนครับ แล้วทำไงครับเข้าไปครับกรรมการแยกออกมาวงใน เชฟกี้ขยับเข้ามาครับ เชฟกี้ขยับเข้ามาโอ้โดนบวกศอกซ้าย โดนศอกซ้าย โอ้โดนบวกครับเอาแล้วครับช่วงปลายยกช่วงปลายยกนี่มันเหลือเกินครับโอ้ย ผมรู้แผ่นดินครับเมื่อกี้โอ้ตีคาเลยครับ หมดยกที่สามครับ การฟังประกาศฟังประกาศผลชูมืออย่างเป็นทางการครับ
First judge scored twenty-nine to twenty-eight. Second judge scored thirty to twenty-seven. And the last judge scored thirty to twenty-seven. We have a winner by way of unanimous decision. And moving on to the R W S World Final for the winner.
เงาพระจันทร์ลูกทองนี้ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเชฟกี้วีนัมมวยไทย